สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้กระผมนะครับ อาจารย์ดร.ประสันตันติสนอรักษาการในตำแหน่งรองผู้อำนวยการงานวิชาการนะครับ ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ให้มาชี้แจงแนวทางการจัดการเรียนการสอนทางไกล ของโรงเรียนมัธยมสาธิต มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ ซึ่งทุกท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าด้วยปัจจุบันเรายังอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดนะครับของไวรัสโควิด -19 ทำให้เราไม่สามารถจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนตามปกติได้นะครับ โรงเรียนจึงได้วางแนวทางแล้วก็วางแผนในการจัดการเรียนการสอนทางไกลขึ้นนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยช่องทางหลัก 5 ช่องทางนะครับ ที่จะเป็นองค์ประกอบที่ส่งเสริม แล้วก็สนับสนุนให้การจัดการเรียนการสอนนี้นะครับ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ช่องทางแรกคือการรับข้อมูลข่าวสารจากทางโรงเรียน ท่านผู้ปกครองและนักเรียนนะครับ สามารถรับข้อมูลข่าวสารจากทางโรงเรียนได้จาก 2 ช่องทางหลัก ช่องทางแรกคือทางเว็บไซต์โรงเรียนนะครับ www.sathit.nu.ac.th หรือ www.nud.ac.th นะครับ รวมถึงแฟนเพจ Facebook ของทางโรงเรียนมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ ช่องทางที่2นะครับ ซึ่งจะเป็นช่องทางหลักในกระบวนการจัดการเรียนการสอนทางไกล การจัดการเรียนการสอนทางไกลของเราใช้ในรูปแบบออนไลน์ โดยมี Google Classroom เป็นแพลตฟอร์มหลักนะครับ นักเรียนจะสามารถเข้าใช้งานด้วย NU Mail ของทางโรงเรียน ซึ่งถูกต้องตามลิขสิทธิ์ แล้วก็มีความปลอดภัยในการจัดการเรียนการสอนรวมถึงปลอดภัยในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนด้วยครับ องค์ประกอบที่ 3 ในการติดต่อสื่อสารนะครับ เราใช้ LINE เป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารระหว่างนักเรียนครูและผู้ปกครองเข้าด้วยกันนะครับ ขอให้ใช้ LINE เป็นช่องทางในการติดต่อระหว่างครูผู้สอน ครูที่ปรึกษาเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการติดต่อสื่อสาร หรือเพื่อแจ้งข่าวสารข้อมูลในระดับกลุ่มนะครับ เช่นคุณครูแต่ละท่านก็จะตั้ง กลุ่ม LINE ในรายวิชาของตัวเองแยกตามห้องเรียนตามระดับชั้นนะครับ รวมถึงกลุ่ม LINE ของห้องที่อาจารย์เป็นที่ปรึกษานั้นๆนะครับ เพื่อสะดวกต่อผู้ปกครองมากขึ้นนะครับ องค์ประกอบที่ 4 คือเรื่องของระบบสนับสนุนนะครับ ทางโรงเรียนจะวางแผนแล้วก็ดำเนินการช่วยเหลือนะครับ ให้แก่นักเรียนหรือผู้ปกครองที่มีความต้องการนะครับ ให้โรงเรียนสนับสนุนด้านสื่ออุปกรณ์การจัดการเรียนการสอน รวมถึงด้านสัญญาณอินเทอร์เน็ตต่างๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราอยู่ในช่วงหารือกับทางมหาวิทยาลัยเพื่อให้การดำเนินงานต่างๆลุล่วงไปได้ด้วยดี แล้วก็ถูกต้องตามระเบียบการเบิกจ่าย ในเมื่อมีความคืบหน้าแล้วนะครับ จะเรียนแจ้งให้ท่านผู้ปกครองรวมถึงนักเรียนทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ และองค์ประกอบสุดท้ายคือสายด่วนวิชาการนะครับ ทุกท่านสามารถโทรศัพท์เข้าที่เบอร์ 055 055-378-310 055-378-310 นะครับเพื่อฝากข้อเสนอแนะแจ้งปัญหาขอความช่วยเหลือต่างๆนานาซักถามข้อสงสัยซึ่งถ้าตัวผมไม่ได้รับสายเองจะมีพี่ๆน้องๆนะครับเจ้าหน้าที่คอยรับสายให้ผู้ปกครองสามารถฝากข้อความและข้อสงสัยต่างๆรวมถึงเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับได้เลยโดยไม่ต้องเกรงใจนะครับเพื่อให้การดำเนินงานแนวทางการจัดการเรียนการสอนทางไกลของโรงเรียนเราลุล่วงไปได้ด้วยดีห้วงเวลาในการดำเนินงานนะครับเบื้องต้นเราแบ่งเป็น5ห้วงสั้นๆนะครับซึ่งในตอนต้นจนถึงปัจจุบันนี้ตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมานะครับโรงเรียนได้ทำในระยะแรกแล้วก็คือการสำรวจข้อมูลรวมถึงวางระบบนะครับแพลตฟอร์มต่างๆและก็มอบหมายให้ครูเตรียมพร้อมในการวางแผนการจัดการเรียนการสอนนะครับ ในห้วงที่ 2 วันที่ 4 พฤษภาคม 2563 นะครับขอให้นักเรียนชั้นม.2 ม.3 ม.5 แล้วก็ม.6 นะครับทดสอบการเข้าระบบ Google Classroom ซึ่งหลังจากนี้จะมีนะครับคลิปวิดีโอให้คำแนะนำรวมถึงคู่มือการเข้าระบบ Google Classroom นะครับเมื่อนักเรียนเข้าแล้วให้ตรวจสอบรายวิชาว่าครบตามหลักสูตรไหมอาจารย์เปิดชั้นเรียนครบแล้วหรือยังนะครับหลังจากนั้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 22 พฤษภาคมให้นักเรียนชั้นม.2 ม.3 ม.5 และก็ม.6 นะครับสามารถทดลองเรียนในระบบ Google Classroom ได้เลยล่วงหน้านะครับซึ่งเดี๋ยวจะให้คำแนะนำอีกครั้งนะครับในช่วงท้ายนะครับสำหรับนักเรียนใหม่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เนื่องจากตอนนี้รายชื่อนักเรียนยังไม่นิ่งเนื่องจากมีผู้ยังลังเลใจว่าเอ๊ะจะสละสิทธิ์ดีหรือไม่สละสิทธิ์ดีนะครับ ทางโรงเรียนจะดำเนินการเรื่องรายชื่อให้เสร็จก่อนวันที่ 22 พฤษภาคมเพราะฉะนั้นจะให้นักเรียนชั้นม.1 กับม.4 ใหม่เนี่ยเข้าลองระบบได้ในวันที่ 25 พฤษภาคมนะครับก็คล้ายๆกันก็คือทดสอบการเข้า Google Classroom รวมถึงตรวจสอบการเข้าถึงรายวิชานะครับ ห้วงถัดไปนะครับในวันที่ 1 ถึง 19 มิถุนายนนักเรียนทุกระดับชั้นจะเรียนเนื้อหาล่วงหน้าในรายวิชาที่เรียนเนื้อหาล่วงหน้าได้ผ่านระบบ Google Classroom นะครับโดยยังไม่ต้องทำงานใดๆที่ได้รับมอบหมายส่งนะครับเราจะเริ่มทำงานที่ได้รับมอบหมายส่งเมื่อ 22 มิถุนายนซึ่งเป็นวันที่ทางมหาวิทยาลัยกำหนดให้เราเปิดภาคเรียนนะครับซึ่งถ้าหากเรายังไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้เราก็จำเป็นจะต้องเรียนผ่านระบบทางไกลโดยใช้แพลตฟอร์ม Google Classroom เป็นหลักนะครับ ทีนี้นะครับเนื่องจากว่าการจัดการเรียนการสอนทางไกลเนี่ยเป็นเรื่องใหม่สำหรับทุกคนแม้แต่ตัวครูเองก็ตามนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนะครับรวมถึงทางโรงเรียนด้วยเพราะนั้นสิ่งสำคัญนะครับที่อยากจะขอความร่วมมือก็คือในเรื่องของบทบาทหน้าที่นะครับตลอดจนความร่วมมือของทุกฝ่ายเพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนทางไกลซึ่งก็ไม่ใช่เพื่อใครเลยเพื่อบุตรหลานนะครับลูกศิษย์ของเราทั้งนั้นนะครับซึ่งก็จะขออธิบายชี้แจงจำแนกบทบาทและก็หน้าที่ความร่วมมือต่างๆดังนี้นะครับอันดับแรกนะครับทางโรงเรียน นะครับเบื้องต้นเราได้สำรวจความพร้อมของนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองไปแล้วนะครับเบื้องต้นซึ่งในครั้งแรกที่สำรวจมีผู้ปกครองและนักเรียนตอบประมาณครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะครับหลังจากนั้นตอนนี้เราก็กำลังสร้างความเข้าใจนะครับระหว่างนักเรียนและผู้ปกครองถึงความจำเป็นที่จะต้องจัดการเรียนการสอนทางไกลซึ่งทุกคนคงเข้าใจในสถานการณ์ภาวะจำยอมนะครับที่เราจำเป็นต้องหารูปแบบมาชดเชยการจัดการเรียนการสอนตามปกตินะครับ อันที่3นะครับโรงเรียนยังพร้อมสนับสนุนช่วยเหลือนักเรียนและผู้ปกครองที่ขาดความพร้อมเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นในช่วงหลังจากนี้ถ้าโรงเรียนมีแบบสอบถามหรือให้ยื่นคำร้องขอความช่วยเหลือ ขอความกรุณาท่านผู้ปกครองร่วมมือกรอกนะครับตามความเป็นจริงเพื่อเราจะได้วางแผนดำเนินการช่วยเหลือได้อย่างถูกต้องเหมาะสมต่อไปนะครับ อันที่4นะครับเราพร้อมส่งเสริมสนับสนุนครูในการจัดการเรียนการสอนเรามีการฝึกอบรมครูเรามีการจัดหน่วยนะครับถ่ายทำเพื่อช่วยเหลือครูที่ไม่พร้อมหรือว่าไม่มีอุปกรณ์เพียงพอนะครับรวมถึงสุดท้ายนะครับโรงเรียนยังได้จัดการประชุมเพื่อติดตามรวมถึง สอดส่องดูแลกำกับนิเทศการเรียนการสอนนะครับ ในด้านครูผู้สอนนะครับครูทุกท่านจะสำรวจความพร้อมของนักเรียนเป็นรายบุคคลรวมถึงได้ศึกษาการใช้โปรแกรม Google Classroom แล้วนะครับเหตุผลที่เราใช้ Google Classroom เป็นหลักเนื่องจากว่า เราจัดการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาและมีจำนวนห้องเรียนเยอะถ้าเราให้อิสระมากเกินไปนะครับจะทำให้นักผู้เรียนเนี่ยสับสนว่าเอ๊ะวิชาไหน เขาจะต้องเข้าไปเรียนที่ไหนกันแน่เพราะฉะนั้นเราเลยกำหนดให้ทุกรายวิชาครูผู้สอนจะต้องนะครับออกแบบนะครับจัดกิจกรรมการเรียนการสอนการวัดและประเมินผล นะครับดำเนินการต่างๆเนี่ยผ่านระบบ Google Classroom เป็นหลักก่อนส่วนอาจารย์ท่านใดมีความสามารถหรือมีความถนัดโปรแกรมอื่นใดเป็นพิเศษก็ค่อยนัดหมายนักเรียนเพิ่มเติมเป็นส่วนเสริมทีหลังแต่ให้นัดหมายผ่าน Google Classroom ทุกครั้งนะครับ นอกจากนี้ครูผู้สอนยังจำเป็นจะต้องประสานกับนักเรียนและผู้ปกครองผ่านทางไลน์เป็นหลักที่ได้แจ้งไปแล้วหรืออาจจะเป็นทาง Facebook หรือช่องทางอื่นๆก็ได้ตามสะดวกนะครับ ทีนี้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ย เป็นเรื่องใหม่เพราะฉะนั้นช่วงต้นเราอาจจะทดลองให้นักเรียนเรียนไปก่อนจากนั้นครูก็จะต้องมาวิเคราะห์ว่าเอ๊ะมันประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงไรทีนี้ถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จเราจะแก้ปัญหาอย่างไรก็จะมาเป็นในขั้นตอนที่6ก็คือว่าเตรียมการจัดการเรียนการสอนทางไกลในรูปแบบอื่นนะครับเพื่อรองรับนักเรียนที่ไม่สะดวกในการเรียนแบบออนไลน์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครูทุกท่านได้รับทราบนโยบายแล้วว่าจะต้องมีความยืดหยุ่นในการจัดการเรียนการสอนนะครับให้เอื้อต่อการเรียนรู้รวมถึงคำนึงถึงสุขภาพของนักเรียนเป็นสำคัญนะครับดังนั้นในแต่ละรายวิชาเนี่ยนะครับจะไม่ได้จัดการเรียนการสอนแบบเวลาจริงหรือเรียลไทม์ทุกครั้งหรือไม่ได้สอนสดทุกครั้งนะครับรายวิชาบางรายวิชาอาจารย์ได้อัพเนื้อหาล่วงหน้านะครับแต่ว่าในเวลาตามตารางสอนเนี่ยแม้ว่าอาจารย์จะอัพเนื้อหาให้นักเรียนศึกษาล่วงหน้าแล้วนะครับในเวลาตามตารางสอนอาจารย์จะคอยอยู่ในชั้นเรียน Google Classroom เพื่อตอบคำถามแก่นักเรียนหรือว่าคอยรับสายนะครับคอยอ่านไลน์เพื่อตอบคำถามข้อสงสัยในการเรียนการสอนให้แก่นักเรียนนะครับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องสำคัญต่อไปก็คือนักเรียนนะครับขอให้นักเรียนเนี่ยเข้าทดลองระบบ Google Classroom นะครับรวมถึงตรวจสอบรายวิชาตามที่โรงเรียนแนะนำหากมีปัญหาใดๆนะครับให้ inbox เข้ามาทางแฟนเพจโรงเรียนจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศหรือฝ่าย IT คอยให้ความช่วยเหลือและแก้ไขปัญหานะครับ เมื่อเป็นช่วงทดลองเรียนให้นักเรียนตรวจสอบการนัดหมายประจำสัปดาห์ของครูแต่ละรายวิชาล่วงหน้านะครับเนื่องจากครูแต่ละท่านมีอิสระในการจัดการเรียนการสอนและอาจจะใช้รูปแบบต่างกันไปตามธรรมชาติของแต่ละรายวิชารวมถึงตามธรรมชาติของครูผู้สอนนะครับซึ่งถ้านักเรียนตรวจสอบเนื้อหาแล้วพบว่า วิชาไหนคุณครูท่านใส่เนื้อหาล่วงหน้าไว้แล้วอยากให้นักเรียนจัดแบ่งเวลานะครับแล้วก็ศึกษาเนื้อหาล่วงหน้าก่อนนะครับแล้วก็ทำงานส่งตามกำหนดเวลานะครับนักเรียนสามารถสอบถามข้อสงสัยโดยสื่อสารนะครับผ่านไลน์ผ่านกลุ่ม Facebook หรือช่องทางอื่นๆแก่ครูผู้สอนได้นะครับตามเวลาที่กำหนดนะครับรวมถึงผู้เรียนควรเข้าเรียนตามการนัดหมายด้วยถ้าผู้สอนตั้งใจจะสอนแบบเรียลไทม์หรือไลฟ์สดนะครับขอให้นักเรียนเนี่ยทำ checklist นะครับรวมถึงตรวจสอบเนื้อหารายวิชาต่างๆเพื่อจัดแบ่งเวลาให้เหมาะสม และที่สำคัญขอให้นักเรียนคำนึงถึงสุขภาพตนเองนะครับขอเน้นย้ำตรงนี้ว่านักเรียนไม่จำเป็นต้องนั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์ติดต่อกัน8ชั่วโมงนะครับขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองเป็นหลักนะครับเพราะว่าบางวิชาเนี่ยเนื้อหาในหนึ่งคาบอาจจะจบเพียงแค่20นาทีแล้วก็เป็นการมอบหมายให้นักเรียนทำงานต่อนะครับขอให้นักเรียนจัดแบ่งเวลาให้เหมาะสมเพื่อสุขภาพของตัวนักเรียนเอง ส่วนท่านผู้ปกครองนะครับบางท่านนะครับอาจจะมีความกังวลใจโรงเรียนจัดสอนออนไลน์อย่างนี้เป็นการผลักภาระให้ผู้ปกครองหรือเปล่าก็ขอเรียนว่าเราไม่ได้ผลักภาระแต่ว่ามันเป็นสถานการณ์จำเป็นที่เราจะต้องร่วมมือกันอย่างที่เรียนแจ้งไปตอนต้นนะครับซึ่งขอให้ผู้ปกครองเนี่ยเตรียมความพร้อมด้านอุปกรณ์แล้วก็สถานที่เรียนที่บ้านนะครับแล้วก็ให้ผู้ปกครองช่วยนะครับศึกษาทำความเข้าใจในรูปแบบการเรียนการสอนตารางเรียนแล้วก็ช่วยนักเรียนในการวางแผนทางไกลนะครับผู้ปกครองบางท่านอาจจะมีข้อสงสัย อาจารย์คะที่บ้านเราทำงานทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยหรือว่าลูกไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายฝากญาติไว้จะทำยังไงไม่มีเวลาดูแลลูกคือขอให้อย่างน้อยเนี่ยผู้ปกครองมีเวลาช่วงต้นสักนิดนึงเสาร์อาทิตย์ก็ได้ฮะช่วยดูแล การเรียนของนักเรียนช่วยเขาวางแผนนะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยช่วงต้นเดือนพฤษภาคมอาจารย์จะเริ่มอัพเนื้อหากันแล้วช่วยวางแผนว่าทิศทางของลูกจะเป็นไปยังไงคือเราไม่จำเป็นต้องนั่งเฝ้าเขาตลอดเวลาที่เขาเรียนนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็คือนักเรียนก็จะต้องดูแลตัวเองด้วยส่วนหนึ่งผู้ปกครองมีหน้าที่แค่ช่วยวางแผนให้มันลุล่วงไปด้วยดีนะครับขอให้ผู้ปกครองช่วยสนับสนุนนะครับนักเรียนนะครับในเรื่องสัญญาณต่างๆนะครับในการออนไลน์นะครับ รวมถึงสนับสนุนให้นักเรียนเนี่ยทำงานส่ง นะครับตามกำหนดเวลา ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นขอเรียนย้ำอีกทีหนึ่งว่านะครับท่านผู้ปกครองที่ มีความจำเป็นหรือมีข้อขัดข้องประการใดก็ตามนะครับขอให้ติดต่อทางโรงเรียนหรือขอให้ตอบแบบสอบถามหากทางโรงเรียนสำรวจซ้ำนะครับเพื่อโรงเรียนจะได้วางแนวทางแก้ไขหรือว่าช่วยเหลือได้ถูกนะครับ ประเด็นถัดไปก็จะมา แนะนำนะครับว่าเตรียมตัวอย่างไรดีนะครับจะต้อง จัดการเรียนการสอนทางไกลนะครับกันแล้วนะครับ อธิบายย้ำอีกทีหนึ่งสำหรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนนะครับเราจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านระบบออนไลน์บน Google Classroom เป็นหลักเพราะฉะนั้นนะครับขอให้ท่านผู้ปกครองนะครับและนักเรียนตรวจสอบตารางเวลา และรูปแบบการเรียนของอาจารย์ผ่าน Google Classroom เนื่องจากหลักๆอาจารย์จะจัดการเรียนการสอน2รูปแบบนะครับอาจารย์กลุ่มแรกท่านจะจัดสอนสดตามเวลาและมีคลิปให้นักเรียนดูย้อนหลัง นะครับอาจารย์กลุ่มที่2จะมีคลิปเนื้อหา รวมถึง เอกสารให้นักเรียนศึกษาล่วงหน้านะครับหรือนักเรียนจะศึกษาย้อนหลังก็ได้แต่ว่าอาจารย์จะออนไลน์ตามกำหนดเวลาในตารางเรียนเพื่อให้นักเรียนได้ซักถามนะครับไม่ว่าท่านอาจารย์จะใช้รูปแบบไหน สุดท้ายนักเรียนจะต้องทำงานที่ได้รับมอบหมายเช่นแบบฝึกหัดชิ้นงานการฝึกปฏิบัติส่งตามเวลาที่กำหนดซึ่งภาระงานต่างๆนักเรียนจะทราบในการปฐมนิเทศรายวิชาของแต่ละรายวิชานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ครูจะเป็นผู้ประเมินผลงานของนักเรียนนะครับ ครูจะเป็นผู้ประเมินผลงานของนักเรียนรวมถึงเปิดโอกาสให้นักเรียนซักถามตอบข้อสงสัยต่างๆ เพื่อทำให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ทีนี้ก็จะมีกระบวนการมาสนับสนุนเพิ่มเติม ถ้าแพลตฟอร์ม Google Classroom อย่างเดียวแล้วไปไม่รอดนะครับ อย่างแรกจะมีสื่อเสริมรูปแบบอื่นจัดส่งให้ที่บ้าน หมายความว่าพอท่านอาจารย์อัพบทเรียนออนไลน์หมดแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ได้ว่างนะครับนอกเหนือจากตอบคำถามแล้วอาจารย์ยังต้องวางแผนสำรองว่าเอ๊ะถ้าออนไลน์ไม่ work อาจารย์จะทำยังไง อาจารย์จะส่งสื่ออะไรหรือว่ามีแนวทางอะไรที่จะไปจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนได้นะครับ ซึ่ง ถ้าจังหวัดนะครับหรือประเทศของเรานะครับมีคำสั่ง ผ่อนคลายมาตรการบางอย่าง อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเราถูกควบคุมด้วยคำสั่งของจังหวัด แล้วก็ประกาศของมหาวิทยาลัยในการปิดพื้นที่สถานศึกษาทำให้เราไม่สามารถมาเจอกันได้นะครับ แต่ถ้ามีการผ่อนคลายตรงนี้นะครับ เราก็อาจจะมีการจัดการเรียนการสอนแบบเผชิญหน้าโดยรักษาระยะห่างทางกายภาพ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่าเราอาจจะจัดตาราง เช่นให้วันนี้มาเฉพาะม 1.1 1.2 1.3 และในห้อง 1.1 ก็แยกเป็นอีก 2 ห้องเรียนย่อยนะครับ ก็จะเป็น 6 ห้องเรียนย่อย แล้วก็เรียนในเนื้อหารายวิชาต่างๆ สลับกันไป ซึ่งจะไม่ได้เป็นเนื้อหา ตาม รายชั่วโมง แต่อาจจะเป็นในลักษณะของเสริมประสบการณ์เข้ม หรือว่าเน้นย้ำในจุดที่สำคัญจริงๆ เพราะว่า ด้วยการเรียนแบบเหลื่อมเวลาทำให้เวลาเราไม่พอนะครับ รวมถึงถ้าสมมุติว่าเราได้มาเจอกันจริงๆ ผู้ปกครองหลายท่านมีคำถามมา เอ๊ะวิชาปฏิบัติ พวกพละ พวกแลบ พวกภาษาอังกฤษที่เป็นการฝึกนะครับ จะทำอย่างไร เราก็มีชั่วโมงซ่อมเสริม โดยเน้นการปฏิบัติให้อย่างแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นแผนสำรองที่งานวิชาการเตรียมไว้ ขอให้ผู้ปกครองเชื่อมั่นนะครับ เนื่องจากตอนนี้คุณครูของเราเนี่ยทุกท่านก็เตรียมตัวเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งอย่างที่เรียนแจ้งไปคุณครูเตรียมการเรียนการสอนไว้2แบบนะครับ แบบแรกคุณครูจะอัปโหลดเอกสารกับสื่อไว้ล่วงหน้า แต่จะสอนสดนะครับ ซึ่งพออาจารย์เขาสอนสดแล้วอาจารย์ก็จะบันทึกไว้ให้นักเรียนดูย้อนหลังได้ กับแบบที่2นะครับ ครูบันทึกทั้งวิดีโอเอกสารสื่อต่างๆไว้ล่วงหน้า แล้วก็รอตอบคำถามในเวลาตามตารางสอนนักเรียนสามารถศึกษาเองได้ตลอดเวลา นะครับ เน้นย้ำอีกทีนึงว่านะครับ ไม่ว่าจะวิธีไหนนักเรียนจะต้องส่งงาน แล้วก็ครูเนี่ยจะเป็นผู้ประเมินผลงานของนักเรียน คอยซักถาม ตอบข้อสงสัย ติดต่อสื่อสารกับนักเรียนอย่างสม่ำเสมอนะครับ รวมถึงใช้แนวทางสนับสนุนการเรียนการสอนอื่นๆ ที่ได้เรียนแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ นักเรียนต้องเตรียมตัวยังไงนะครับ ก็อันดับแรกตรวจสอบการเข้าถึงรายวิชาเข้าได้ครบไหมหน่วยกิตฉันหายไปหรือเปล่าวิชาครบไหมนะแต่ละวิชามีรูปแบบการเรียนการสอนอย่างไรนะครับจากนั้นนักเรียนต้องมากำหนดตารางเวลาเรียนด้วยตัวเองโดยยึดตารางสอนเป็นหลักสำหรับวิชาที่สอนสดส่วนวิชาที่อาจารย์นับเขาอัพเนื้อหาให้นักเรียนหมดแล้วนักเรียนสามารถวางแผนการจัดการเรียนการสอนเองได้เลยและให้ทบทวนซ้ำได้เมื่อไม่เข้าใจเนื้อหาอย่าลืมนะครับให้สอบถามผู้สอนได้นะครับ ข้อสำคัญเนื่องจากเป็นการเรียนการสอนออนไลน์ขอให้นักเรียนทำงานและส่งงานตามกำหนดเวลาทุกครั้งบางคนอาจจะกังวลใจว่ายากจังเลยขนาดเจอตัวกันยังไม่ค่อยส่งงานนะครับแต่อย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นสถานการณ์ไม่ปกติทุกคนต้องช่วยกันนะครับแล้วก็อย่าลืมติดต่อนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางโรงเรียนแล้วก็ครูผู้สอนอย่างสม่ำเสมอ สำหรับท่านผู้ปกครองนะครับช่วยเหลือนักเรียนและโรงเรียนได้โดยการเตรียมสถานที่อุปกรณ์สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่เหมาะสมที่บ้านย้ำอีกครั้งว่าเราไม่ได้ยกโรงเรียนไปที่บ้านของท่านเพียงแต่ว่า ขอให้ที่บ้านของท่านเป็นสถานที่ที่นักเรียนจะเรียนรู้กับทางโรงเรียนได้นะครับโรงเรียนของเรานะครับยังอยู่บน Google Classroom นะครับซึ่งนักเรียนจะเรียนที่ไหนเวลาใดก็ได้สมมติว่าวันนี้เครียดจังเลยอยากเปลี่ยนบรรยากาศนักเรียนอาจจะไปเรียนกลางสวนก็ได้ขอให้สื่อเหมาะสมนะครับแต่อย่าลืมระมัดระวังด้านสุขภาพตัวเองทุกครั้งนะครับ ผู้ปกครองอาจจะช่วยนักเรียนได้โดยการตรวจสอบรูปแบบการเรียนการสอนการนัดหมายช่วยนักเรียนทำตารางเวลาแบ่งเวลาเรียนนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนักเรียนไม่ต้องอยู่หน้าคอมตลอดเวลาและผู้ปกครองไม่ต้องเฝ้าตลอดเวลานะครับแค่คอยกำกับดูแลห่างๆโดยเฉพาะการส่งงานนะครับคอยช่วยเหลือและให้กำลังใจนักเรียนนี่สำคัญมากนะครับจริงแล้วทุกคนเชื่อว่าทุกคนเครียดหมดผู้ปกครองก็เครียดนะครับนักเรียนก็เครียดครูผู้สอนเองก็เครียดนะครับทุกคนเครียดหมดในสถานการณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ขอให้ผู้ปกครองติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางโรงเรียนประสานงานกับครูผู้สอนแล้วก็ ครูที่ปรึกษาอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วเราก็จะผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปด้วยกันซึ่งทางโรงเรียนหวังว่านะครับเราจะสามารถมาเจอกันได้เนี่ยน่าจะเป็นช่วงก่อนสอบกลางภาคก็คือช่วงต้นเดือนสิงหาคมซึ่งทางโรงเรียนไม่ได้นิ่งนอนใจซึ่งถามว่าแนวทางที่แจ้งในวันนี้นั้นเป็นเพียงแนวทางที่บริหารจัดการเบื้องต้นระหว่างทางถ้าแนวทางที่เราเตรียมไว้ไม่เหมาะสมหรือมีข้อขัดข้องประการใดทางโรงเรียนก็จะมีแนวทางต่างๆมาเสริมเติมเต็มปรับปรุงให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณและขอบคุณนะครับทั้งผู้ปกครองนักเรียนรวมถึงครูอาจารย์และผู้ให้ความสนใจทุกท่านนะครับที่รับฟังนะครับการชี้แจงแนวทางต่างๆนะครับและขอให้ทุกท่านร่วมมือกันเพื่อเราจะได้จัดการเรียนการสอนแบบชั่วคราวในระบบทางไกลนะครับเพื่อแก้ปัญหาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคนี้ให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอาจารย์ดร.ประสัน ตันติสนอรักษาการในตำแหน่งรองผู้อำนวยการงานวิชาการนะครับขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ